Vampire Mansion คฤหาสน์แวมไพร์ โอ้เย่คำเตือนคลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับดูน้องๆทั้งหลาย อายุจะไม่ถึง 13 16 17 18 นะครับ หากใครอายุเกิน 18 แล้วก็สบายใจได้ คลิปนี้แม่งเด็กดูเยอะซะด้วย ไม่รู้ว่าเด็กดูเยอะหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าใครอายุไม่ถึงก็ห้ามดูนะครับ มันเกย์ไม่พอมัน เอาละครับตอนนี้คุณก็เห็นหน้าปกกันแล้วนะครับว่ามัน ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแวมไพร์นะครับ ซึ่งเรามีหน้าที่ ซึ่งนี่จะเป็น normal mode นะครับ นี่จะเป็นโหมดที่เรานั้นเราอยู่ในคฤหาสน์นะ เปิดฉากมานะคุณผู้ชมเราอยู่ตรงป่า เสียงดังมาก และก็ขี่ไม้เกวียนมานะ ตอนนี้ กำลังเดินทางไปไหนไม่รู้ แต่เป็นว่าภาพสวยมากเลยอ่ะโอ้โห มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้กำลังลอดเข้ามาแล้ว ลอดเข้ามาแล้วตัวมาลม กูตายหรือเปล่า เฮีย ไม่เหลือ อ้าวนี่ไงนี่คือเรานะครับโอ้ยบ้าจริงรถมาก็พังแล้วเฮ้ยไปไหนดีเนี่ยคิดไม่ออก เอ๊แต่ว่านะแต่ว่าไอ้ ใกล้ๆป่าแถวนี้เนี่ยมันมีที่พักที่อาศัยหรือเปล่านะ ฝนก็ตกด้วยมันจะมี โอ้เหมือนที่นี่เนี่ยจะดีมากๆเลยนะโอ้ขอบคุณมากนะครับคุณช่วยชีวิตผม แนะนำแล้วมึงอยากดูเรื่องไปซื้อเกมเต็มนะ โอ้ย เอาเป็นว่า กูโดนทุบหัว ถ้าไปต่อกดนี้กูว่าเหลือง อันนี้อะไรเดี๋ยวก็คือทางออกใช่ปะเราต้องก็คือเลือดนี่เต็มเลยอันนี้ไม่ใช่เลือดนะครับจริงๆแล้วมันเป็นสีมันได้จะเป็นทางออกนะครับเราต้องหากล่องเครื่องมือนี่ไงกำลังหาของครับ ได้ screwdriver มามีจดหมายจากนายอำเภอนะครับซึ่งแมนชั่นแห่งนี้เป็นแมนชั่นที่เป็นของแวมไพร์หากใครที่ได้เข้ามาแล้วก็สายไปแล้วนะที่ออกไปสายขนาดไหนกันเชียวประตูล็อกนะฮะเพราะฉะนั้นทางที่เราไปได้คือไปทางนี้ เราใช้ screwdriver เอาไปแล้วตรงนั้นโอ้นั่นไง วิ่งไปเลย มันจะง่ายขนาดนั้นเชียวเหรอ วิกุญแจ3ดอก แล้วเราก็มาแล้ว ปักประตูมาได้กูโดนอีเจล็อก และแล้วมีขังคาว
I'm sexy and I know it.
เฮ้ย เราหนีมาครับคุณผู้ชม เราหนีมาตรงนี้เราได้มีสอนมีไอเทมด้วยอย่าให้นางเห็นนะครับถ้านางเห็นเราก็ต้องซ่อนนะไอเขียวๆอ่ะที่เขียวๆนั่นแหละ เจ้าหน้าที่บอกว่าหากเจอแสงสีขาวนั่นคือพลังของเวทมนต์เพราะฉะนั้นนายจะใช้ได้3ครั้ง ก็คือเอาไอ้ลูกออฟนี้ไปปาใส่อีหานี่ แต่ผมได้ยินเสียงว่ะผู้ชม ตรงนี้นะ <gasps> มันกดชิปวิ่งฮะ แล้ววิ่งไป เจออะไรกันหนึ่ง เราได้แล้วเราได้แล้ว โอเคเราได้อ้อมภาษามาแล้วคุณผู้ชมเชี่ยเสียงมันอยู่ไหนมาพร้อมปลาใส่แล้ววะคลิกซ้ายไปใช้งาน
あらあら。
นั่นไงมาแล้ว
Mm-hmm.
รู้บอกวะเฮ้ย
Hmm.
แม่งยังเบิ่ม จัดไปหนึ่งลบแม่งอะไรจะใหญ่ได้ขนาดนี้วะ
My ding ding dong.
หมดแล้วหมดแล้วอุ้ย เอาวะ มันลอยกุญแจมาผู้ชม จัดไป นั่นไงล่ะกุญแจ อยู่ตรงนั้นนี่เอง งับคอวางคอเอากุญแจสิพี่ คุณแล้วมุมนี้ ได้สักทีกุญแจอันที่หนึ่ง เอาให้มันมอง วิ่งหนีสิครับเอาละคราวนี้ได้ต้องเอาน้ำมนต์ไปลาดมันนะเพราะฉะนั้นใช้3ครั้งน้ำมนต์ลาดอเกน ได้ เฮ้ย มีกำลังใจในการเล่น
Mm-hmm.
เราเจอแล้ว
Mm-hmm.
ลบ โอเค สักรอบ เฮ้ยเรียบร้อย เป็นไงโดนน้ำใส สลบเลยเก็บคีย์ที่2มาแล้วกุญแจที่2แม่งอยู่ตรงร่องเลยเหี้ยแม่งอยู่ตรงร่องเลย รอบนี้กูวิ่งไปหาคำใบ้ต่อไปว่าเราจะเอายังไงกับชีวิตดีเหมือนเราต้องเอาสเปรย์นะครับสเปรย์ฉีดแวมไพร์ซึ่งมันอยู่ในล็อกเกอร์
Hmm.
นี่ไง รหัสคือ9719 9719 9719ได้มาแล้วครับ ฉีดสเปรย์ไปลบ
Mm-hmm.
9226เรียบร้อยครับรหัสที่2ไหม ใช่ไหม4516ครับ อันสุดท้าย
Mm-hmm.
4516โอ้โอ้กูไม่ตายเลยว่ะ กูนี่มันเก่ง เฮ้ย ทำไมกดไม่ได้วะ ทำไมกดไม่ได้วะมันเกือบแดกกูแล้วเกือบแดกกูแล้ว จังหวะนี้แหละไอ้สัส เสร็จกู เฮ้ย เรียบร้อย เอาเลยกุญแจสุดท้ายอยู่ตรงไหน มันเจ็บจริงๆเลยว่ะมุมเนี้ยเนี่ย โอ้ย มันอยู่ตรงไหนวะ โอ้เอวบางด้วยเหมือนกุญแจจะหล่นแล้ว ใช่หรือไม่ อยู่ตรงจีเฮ้ยโดนลัดเอาแล้ว เฮ้ยน้องผักแต่เราได้กุญแจ ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อสู ไปแล้วเด้อ ไป เปิดประตู อือฮือ เดี๋ยวก่อนนะ อีเหี้ยมันมีอันที่สี่มึงล็อกแม่งเลยยังวะ ไม่นะ นางไงขี้ขี้ขี้ แน่ จับอะไรย่าเอาจับมือไอ้น้อง และเราเดินมอนสกด ไม่รู้คนดูเดินมอนสกดแม่น้องตามพี่เอสุภชัยมา <laughs> ถ้าจะขนาดนี้นะ โอ้มึงจ้องไม่เลิกเลยอ่ะพี่ และนี่ก็คือการจบ normal ending Wow it's amazing. <laughs>